โลกไม่หยุดนิ่ง แล้วคุณล่ะ INNOVATION จุดชนวนสู่อนาคตไปด้วยกันกับ BAGIDEA
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว BAGIDEA ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม Samsung BAGIDEA นั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำตามสัญญาที่มีไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เมื่อวานเนาะที่ผมโพสต์ Facebook ไปใช่ไหมครับ ว่าจะพาเพื่อนๆสมัคร Gemini Pro ฟรี 1 ปีและผมเชื่อว่าคงมีหลายๆคนใช่ไหมครับ พยายามสมัครด้วยตัวเองดูแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งที่สมัครได้แล้วก็สมัครไม่ได้ใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่สมัครได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมคุณทำได้แล้วนะครับ คุณสามารถใช้ Gemini Pro ฟรีได้นะครับ1ปีเต็มๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ส่วนใครที่ยังสมัครไม่ได้หรือยังไม่รู้วิธีการสมัคร หรือกลัวสมัครไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่นักศึกษา <laughs> อะไรเงี้ยเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับผมจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีพิเศษให้กับเพื่อนๆนะครับได้สมัครใช้ Gemini Pro กันแบบฟรีๆ1ปีได้เหมือนกันนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเป็นนักศึกษาเลยนั่นเองนะครับใครๆก็สมัครได้นะ ก่อนสิ่งอื่นใดเลยนะครับช่วยกันกดถูกใจคลิปนะครับแล้วก็กดติดตามช่องนะครับในทุกๆช่องทางนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องมี Gmail นะครับก็อาจจะเป็น Gmail ที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น Gmail จริงอาจจะเป็น Gmail ที่ใช้มานานแล้วก็เป็น Gmail ที่น่าเชื่อถือเนาะถึงจะใช้สมัครได้นะครับให้ทำการล็อกอินนะครับเข้าไปในเว็บ Google ปกตินั่นแหละนะครับให้มันมี Account ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมโอเคก็จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่า Gemini Pro Free แล้วพอเรากดนะครับค้นหาเข้าไปนะครับเราก็จะเจอกับ Gemini Pro Free ให้กับนักศึกษานั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้เลย Google Gemini Package Pro นะครับฟรีสำหรับนักศึกษานั่นเองนะครับใช้งานฟรี 1 ปีนะครับรับสิทธิ์เข้าถึง Gemini 3 Pro ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นโมเดลที่แม่นยำที่สุดของเราได้มากขึ้นนั่นเองว้าว แต่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆนะครับชมคลิปนี้ไปแล้วนะครับให้รีบไปสมัครทันทีเลยนะครับเพราะว่ามันจะหมดเขตนะครับประมาณวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะครับรีบๆเลยนะพอเรากดรับข้อเสนอเข้ามานะครับเราก็จะเห็นหน้าต่างสมัครอย่างนี้เลยนะครับเราก็ต้องกดสมัครนะครับเพื่อยืนยันการเป็นนักศึกษานั่นเองนะครับเพื่อใช้งานนะครับฟรี 12 เดือนนะครับโอ้โหประหยัดไปตั้ง 9,000 บาทเลยนะเพราะว่ามันเดือนละ750 บาทต่อเดือนเนาะ ขั้นตอนต่อมานะครับเพื่อนๆเราจะต้องกลายไปเป็นนักเรียนจริงๆซะก่อนนะครับโดยการไปสมัครนะครับไทยมูกนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มการศึกษาออนไลน์แบบเปิดนั่นเองนะครับผมจุดเด่นของมันเลยก็คือ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนนะครับพอเราสมัครปั๊บเราก็เหมือนกับเป็นนักเรียนแล้วเห็นไหมล่ะง่ายนิดเดียว ส่วนวิธีการสมัครนั้นนะครับเพื่อนๆก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับก็แค่กดปุ่มเริ่มต้นการใช้งานเข้าไปนะครับแล้วก็พยายามมองหาปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับผมพอเราเจอแล้วเราก็กดปุ่มเข้าไปเลยนะครับแล้วก็อ่านเงื่อนไขสักนิดนึงนะครับแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลย มาถึงขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมแนะนำนะครับให้ใช้ Thai ID นะครับในการสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนไปเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเอาอีเมลที่เราได้จากการสมัครครั้งนี้ไปใช้นะครับมันจะได้ใช้งานได้เลยเนาะส่วนเจ้าแอป Thai ID นะครับสามารถดาวน์โหลดจาก store ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้บัตรประชาชนแล้วก็สแกนหน้าเพื่อยืนยันตัวตนได้เลยนะครับผมง่ายนิดเดียวพอเราสมัครเจ้าตัว Thai ID เสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับเราก็จะสามารถเอาตัว QR code นะครับไปสแกนเพื่อยืนยันตัวตนได้เลยนั่นเองนะครับตอนสมัครครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่สะดวกนะครับที่จะ Verify ด้วย Thai ID ตอนนี้นะครับเราก็สามารถกดที่ปุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะไปกรอกข้อมูลแล้วก็สมัครไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมา Verify ทีหลังนะครับพอเราสมัครเสร็จสิ้นนะครับก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับพร้อมกับได้อีเมลมาแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปสมัครต่อนะครับในตัว Gemini Pro นั่นเองนะ <laughs> แล้วก็ตั้งรหัสผ่านแล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบก่อนนะครับถ้าใครมาถึงหน้านี้นะครับผมยินดีกับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับที่ทุกคนสมัครไทยมูคสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สมัครด้วย Thai ID นะครับหรือ Verify ด้วย Thai ID ไปแล้วนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนั่นเองนะครับแต่นะครับถ้าใครที่สมัครแต่ยังไม่ Verify ด้วย Thai ID นะครับสามารถล็อกอินนะครับเข้าไปในหน้าเว็บของ Thai MOOC เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไป Verify นะครับยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปสมัครตัว Gemini Pro นั่นเองนะครับหลังจากสมัครทุกๆอย่างแล้วนะครับให้กลับมาที่ Gemini Pro นะครับฟรี 1 ปีที่เราจะสมัครนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดสมัครเข้าไปเลยนะครับผมแล้วกรอกข้อมูลดังนี้นะครับให้ใส่เป็นประเทศไทยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากอีกหนึ่งจุดเลยครับผมให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมให้ค้นหาคำว่าโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยนั่นเองนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับเป็นคริสตศักราชให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็เอาอีเมลที่ได้จากไทยมูคนะครับมาใส่ได้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าขึ้นหน้าแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพื่อนๆให้กลับไปนะครับไทยมูคแล้วก็ไปยืนยันตัวตนด้วย Thai ID ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าใครยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็มาสมัครนะครับมันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับตอนสุดท้ายเลยนะครับแสดงว่าอย่างนี้ไปต่อได้แล้วนั่นเองนะครับผมพอเรากดลงชื่อเข้าใช้ด้วยสถาบันของฉันนะครับผมมันก็จะให้เราล็อกอินนะครับด้วยอีเมลของสถาบันการศึกษาของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เอาอีเมลที่ได้จากไทยมูคนะครับมาล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำการกด continue continue ไปเรื่อยๆนะครับจนมันเสร็จสิ้นภารกิจของเรานั่นเองนะครับ ตู้มนะครับผมคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเฮ้ครับเรียบร้อยง่ายนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็กดที่สมัครใช้งาน Google AI Pro ได้เลยนะครับผม มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับผมเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเลยครับผมท้ายสุดเลยนะครับก็คือการผูกบัตรนั่นเองนะครับผมก็จะผูกบัตรวีซ่าผมปกตินี่แหละนะครับหรือเราจะใช้แบบPayPal แล้วก็จะเป็นพวก True Money Wallet ได้หมดเลยนะครับในมีหลายช่องทางให้เลือกใช้ได้เลยนะครับผม สมัครใช้บริการแล้ว โอ้โห ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมยินดีกับเพื่อนๆทุกๆ คนนะครับที่ตามคลิปนี้นะครับจนมาถึงขั้นตอนนี้ได้นะครับ โอ้เย่ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กด Subscribe ให้ผมทุกๆ ช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นพลังให้ข้านำทางพวกเจ้าก้าวไปสู่ยุคใหม่ไปด้วยกัน กับ BAGIDEA